ในอดีตกำลังพลของหน่วยได้เกิดการสูญเสียหลายนายจากการเข้าปะทะกับฝ่ายตรงข้าม ซึ่งหน่วยได้นำบทเรียนจากการรบทั้งหมดมาทำการทบทวนเพื่อหาแนวทางในการป้องกันการสูญเสียของกำลังพล สรุปได้ว่าทักษะการใช้อาวุธภายใต้สภาวะกดดัน การแก้ไขปัญหาเหตุติดขัด การเลือกวิธีดำเนินกลยุทธ์ต่อฝ่ายตรงข้าม เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากที่กำลังพลของหน่วยจะต้องได้รับการพัฒนาเพื่อป้องกันการสูญเสียจากฝ่ายตรงข้าม หน่วยจึงได้คิดค้นประดิษฐ์เป้ายิงปืน ทางยุทธวิธีขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อการปฏิบัติภารกิจเชิงรุกที่หน่วยได้รับจากการปฏิบัติราชการสนาม ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการปฏิบัติทางทหารของหน่วย และเป็นประโยชน์ในด้านอื่นๆ อาทิเช่น การพัฒนาทักษะของกำลังภาคประชาชน และบุคคลพลเรือนในการป้องกันตนเอง ผลงานที่เห็นในเชิงประจักษ์คือการที่กำลังพลที่ผ่านการใช้งานประเมินผลด้วยเครื่องช่วยฝึกชิ้นนี้ มีการตอบโต้การปะทะที่รวดเร็วแม่นยำมากยิ่งขึ้น ลดการสูญเสียลง มีความมั่นใจในการปฏิบัติภารกิจ วัตถุประสงค์ของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ 1. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทักษะการใช้อาวุธ หลักรองการปฏิบัติภายใต้สภาวะกดดันให้กับกำลังพลของหน่วยภายในกองพลทหารราบที่ 15 และขยายผลไปสู่กำลังประจำถิ่น กำลังทหารพราน และกำลังภาคประชาชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับการปฏิบัติภารกิจในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ 2. เพื่อช่วยในการประหยัดเวลาและงบประมาณในการจัดหาเป้ายิงปืนที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนี้ ซึ่งมีมูลค่าสูงหน่วยงานต่างๆไม่สามารถเข้าถึงการใช้งานได้ อีกทั้งเป้ายิงปืนทางยุทธวิธีนี้ยังได้รับการรับรองมาตรฐานจากวิศวกรทำให้มีความพร้อมในการผลิตทดแทนการจัดหาที่มีมูลค่าสูงได้ สำหรับการใช้งานเครื่องช่วยฝึกชิ้นนี้ ทางหน่วยต้องการให้มีความง่ายสะดวกและลดเวลาธุรการในการเตรียมการ จึงมีหน้าจอควบคุมผ่าน Wi-Fi มีคู่มือการใช้งานที่ให้คำแนะนำอย่างละเอียด มีโปรแกรมฟังก์ชันให้เลือกหลายแบบ โดยขั้นตอนการใช้งานแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ขั้นตอนที่ 1 การติดตั้งอุปกรณ์ ก่อนใช้งานจะมีการนำเป้ายิงปืนไปวางบริเวณแนวยิง โดยจะมีการกำหนดจุดวางเป้าไว้หน้าแนวยิงแต่ละแนวตามจำนวนผู้เข้ารับการฝึก จากนั้นเปิดหน้าจอควบคุมเข้ารหัสสั่งการเพื่อเตรียมการใช้งาน ต่อมาขั้นตอนที่ 2 การใช้งานอุปกรณ์ เมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย ผู้ควบคุมการฝึกสามารถเลือกระบบการแสดงผลเป้าอัตโนมัติได้ตามฟังก์ชันที่แสดงในคู่มือการใช้งาน หรือจะควบคุมสั่งการตามต้องการผ่านหน้าจอควบคุมก็ได้ ขั้นตอนที่ 3 การปฏิบัติบำรุงหลังการใช้งาน เมื่อใช้งานเสร็จตรวจสอบการชำรุดของเป้า หากมีการชำรุด สามารถจัดซื้อทดแทนได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปในพื้นที่ เนื่องจากอุปกรณ์ส่วนใหญ่หาซื้อได้ง่าย จากนั้นปิดและเก็บหน้าจอควบคุม ส่วนตัวเป้ายิงปืนวางไว้ที่เดิมได้เลย เนื่องจากมีความทนทานต่อทุกสภาพอากาศ จะเปลี่ยนเฉพาะกระดาษที่ติดที่เป้ายิงปืนเท่านั้น ต่อมาเป็นการนำไปใช้งาน เนื่องจากเครื่องช่วยฝึกชนิดนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นมาเองจากกำลังพลภายในหน่วย มีความแปลกใหม่จากเป้าที่ใช้ยิงปืนของเดิมในการฝึก มีการรวบรวมองค์ความรู้ทักษะต่างๆ มากมายจากหลายสาขาวิชา เช่น สาขาวิชาทหาร ยุทธวิธีทางทหาร สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล การเขียนโปรแกรมภาษา C ในการควบคุมสั่งการเป้ายิงปืน มีการใช้งานที่ปลอดภัยและกว้างขวางมาก โดยในอนาคตมีความคาดหวังว่าจะสามารถขยายผลการใช้งานไปสู่ทุกหน่วยงานในกระทรวงกลาโหม และพลเรือนที่มีความต้องการที่จะพัฒนาทักษะการใช้อาวุธ สำหรับในห้วงที่ผ่านมามีการนำไปใช้งานกับหน่วยต่างๆ ดังนี้ 1. กำลังพลของหน่วยและหน่วยข้างเคียงในการฝึกและประเมินผลก่อนออกปฏิบัติราชการสนาม 2. กำลังทหารพรานอาสาสมัครรักษาดินแดนตำรวจในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ที่มาทำการฝึกทบทวนเพื่อดำรงสภาพความพร้อมรบ 3. กำลังภาคประชาชนที่ทำการฝึกยิงปืนโดยสปพล. 4. กำลังพลทหารใหม่ของกองพันภายในค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย สำหรับเตรียมตัวลงปฏิบัติราชการสนาม ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. กำลังพลของหน่วยไม่สูญเสียเมื่อเกิดการปะทะกับผู้ก่อเหตุรุนแรง 2. พลทหารที่ลงปฏิบัติราชการสนามสามารถจบภารกิจอย่างปลอดภัยและกลับไปดูแลครอบครัวได้เมื่อปลดประจำการ 3. กำลังภาคประชาชนสามารถคุ้มครองตนเองได้ 4. หากมีการผลิตสั่งทำสามารถลดงบประมาณที่จะจัดซื้อจากเอกชน ในราคาสูง อีกทั้งเครื่องช่วยฝึกยังเป็นอุปกรณ์ที่ได้รับรองมาตรฐานทำให้การันตีได้ว่าเครื่องช่วยฝึกมีคุณภาพเพียงพอที่จะผลิตและส่งออกเป็นอุตสาหกรรมอาวุธในอนาคตได้